เวียร์ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้
อ่านั่นแหละมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็น
เดิมหรือว่าเราเดินต่อไม่ได้ไงทุกคนก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องมีมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะใช่ครับโอ้ก็เรื่อยๆครับก็ค่อยๆดูไป
มีเข้ามาหรือยังคะ
มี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 
มีคนคุย
ในในใน ในวงการหรือนอกวงการ
ในวงการไม่มีหรอกครับ
เออ
ก็ก็
ถามพี่เวียร์เลยแล้วกันครับกับน้องเบลล่าที่อ่ะตอนนี้ลดสถานะแล้ว
ได้ครับ ครับผม
จากคนที่เป็นแฟนกันมาเป็นเพื่อนสนิทกันเป็น
ครับ
เหลือพี่น้อง
เหมือนพี่น้องเป็นไงบ้าง
ใช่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 ก็
เกิดอะไรขึ้นอ่ะจริงๆในมุมของพี่เวียร์บ้าง
หมายถึงอะไรฮะ
หมายถึงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องลดมีการลดสถานะในมุมของพี่เวียร์บ้างน้อง
ปรับใช่ไหมฮะ
ใช่
พูดไปแล้ว
จริงๆจริงๆก็อย่างที่แบบว่าน้องได้พูดไปหมดแล้วแหละครับก็คือ เรามีการแบบว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า บางทีอ่ะคนเรา คุยกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราก็จะแบบปรึกษากันตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องทั้งหมด ที่เราตัดสินใจที่แบบว่าจะปรับสถานะ ให้เหลือแค่พี่น้องแล้วก็แบบว่ายังมีความหวังดี ต่อกันอะไรเงี้ยได้ยินไหมฮะ
ได้ยิน
ครับแล้วก็ ยังแบบว่า คือเราเขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีแล้วกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าทะเลาะ ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามใดๆทั้งสิ้นไม่เคยมีเรื่องอื่นเลยมันเป็นเพียงแต่ว่ามุมมองบางอย่างที่เราแบบว่าค้นพบด้วยตัวเราเองว่าเอ้ยบางทีเราอยู่ในสถานะ ที่เป็นพี่น้องกันมันน่าจะดีกว่าแล้วก็ มีเหตุและผลคุยกันตลอดเพราะเราก็โตกันแล้วด้วยฮะ
พี่เวียมองตรงกลางหน่อย
เวียเก้า
ครับ
เก้าเก้าเวียเก้าเก้าปี
ก็ ถามตรงนี้สิฮะ
เก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กับกับน้องแล้วหลุดถึงวินาทีที่เราต้องเอ่ยปากว่าขอลดสถานะเนี่ยมัน
ครับครับ
moment นั้นมันเป็นยังไงอะ
จริงๆก็คือทุกอย่างมันก็คือ เราจะพูดไงดีล่ะมันก็มันมันคือการที่เราคุยกันมาตลอดอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าอยู่ๆก็ ลดเลยหรือปรับเลยเราเราก็คือจริงๆคนที่แบบคบกันก็จะ มีการปรับจูนกันตลอดอยู่แล้วแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราคิดว่าอืม เออยังไงดีแล้วก็แบบว่าโอเคอย่างงี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นการตกลงร่วมกัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นการตกลงร่วมกันแบบไม่ได้แบบว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือเราคุยกันตลอดเราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยที่แบบ ที่เราได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกัน แล้วมันก็ happy ที่ที่แบบว่าได้เป็นแบบเนี้ยรู้สึกว่า happy ครับ
เนี่ยด้วยระยะเวลาที่เราคบหาดูใจกันมากว่าเก้าปีอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่กี่เดือนแล้วครับ
ครับ
มันก็แบบคนเสียดายอะไร
จริงๆไม่หรอกเรา เราไม่เสียดายหรอกเพราะว่าจะพูดไงดีอ่ะคือการที่เราได้รู้จักกันได้ได้เรียนรู้กันได้รู้จักมุมมองของกันและกันมันก็เหมือนกับว่าเราต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิดสอนกันไปเรื่อยๆแล้วก็ปรับความเข้าใจคนนี้เป็นแบบนี้แล้วก็มีส่วนที่ดีอะไรเงี้ยก็ซึมซับกันมาอะไรเงี้ยระยะเวลาเก้าปีก็ถือว่า wonderful มากก็ดีที่สุดแล้วครับ
ช่วงที่ลด
โอกาสที่จะกลับมามีมี
อนาคตเหรอไม่ไม่รู้เลยฮะครับผม
ช่วงที่ลดสถานะนี่
อะไรนะอะไรนะฮะ
ได้ทำใจแบบทำใจได้ไหมครับ
ก็จริงๆถามว่ามันก็ไม่คงใช้คำว่าทำใจหรือว่าอะไรหรอกเพราะว่าเหมือนพูดไปหลายรอบแล้วนะว่าเราก็คุยกันมาตลอดใช่ครับเราเราเรารู้เราเราปรึกษากันตลอดไม่ใช่แบบว่าอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนแล้วเราบอกว่าปุ๊บเราคุยกันมานานครับ
อ่า กี่เดือนแล้วคะพี่เวีย
หลังจากมีข่าวมาคนก็มองถึงสาเหตุอะไรเงี้ยคนโยงไป
ที่เราลดสถานะเหลือเพียงพี่น้อง
ก็นานแล้วครับนานแล้วสักพักเลยแหละครับสักพักเลย
หาคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
แต่กระแสข่าวมันมันโยงไปหามือที่สามอยู่เยอะมากพอสมควร
ก
มันมีเรื่องมือ็ที่สามเข้ามาด้วยนะครับ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีก็อยากให้อย่าไปอย่าไปโยงอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็คือเรื่องนี้มันก็คือเป็นเรื่องของคนสองคน
พอเป็นข่าวกับมือที่สามคนนั้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะพี่เวีย
กับ
กับเบลล่าได้มีโอกาสได้พูดคุยไหมครับเวีย
หมายถึงเรื่องอะไรฮะ
เรื่องที่พี่เวียมี
เรื่องมือที่สามที่มีกระแสข่าวโยงไปยังคนโน้น
เรื่องมือที่สาม
ไม่ครับไม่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 เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันไม่มีเราไม่จะคุยทำไมครับ
คนนี้ กับคนกับคนที่เป็นมือที่สามที่โยงยังมาอย่างอย่างน้องพลอยอย่างเงี้ยอย่างพ่อพายอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงถึงเชื่อมโยงไปแบบนี้เพราะว่ามันส่งผลเสียกับคนอื่นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนก็ทุกคนที่รู้จักเราทุกคนที่รู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจที่ที่คนไปโยงแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงซึ่งเลิกเลิกทำเถอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วขอให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าผมกับน้องก็เนาะเราก็พูดกันชัดเจนว่าเราก็เราเรารู้สึกโอเคกับสิ่งตอนนี้ที่เราตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สามมือที่สี่อะไรไม่มีเลิกเลิกโยงเถอะครับครับผม
ได้คุยกับทางพลอยไหมคะพอแบบเขามีชื่อเข้าไป
จริงๆก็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 ได้คุยกันเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มที่ไปสิบสามหมูป่าเขาก็ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้มากเพราะว่าทุกคนรู้จักกันดีว่าเราเหมือนเราเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนคนต่างถิ่นที่แบบว่าต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีข่าวทุกคนก็รู้สึกเสียใจกับมุมมองหรือว่าเอ่อความเห็นบางอย่างของคนบางคนที่ไปทำร้ายความรู้สึกก็ก็เราก็เสียใจครับ
เกี่ยวข้อง
เป็นเพราะว่าพลอยเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่สิบสามที่ไปหรือเปล่า
ไม่ครับจริงๆเรามีไปกันสองคนครับมีพลอยแล้วก็มีส้มใช่เราก็ดูแลเราก็ต้องดูแลกันทุกคนก็สนิทเหมือนกันหมดเท่ากันก็รู้สึกเสียใจก็อย่าอย่าไปว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยครับ
อีกหนึ่งภาพที่มันมีออกมาเมื่อตอนที่เหมือนพี่เวียไป เที่ยวไปต่างจังหวัดแล้วมีภาพไปเช่ารถอะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
อือฮึๆๆ
ที่ที่น่านเรื่อง
ครับผม
ค่ะก็เลยแบบมีคนจับตามองว่าแบบพี่เวียไปกับใครหรือเปล่า
อ๋อก็ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่ไม่ใช่น้องไม่ใช่พลอยไม่ใช่ใครที่ถูกโยงหรอกครับครับผมผมก็ไปทำงานไปอะไร
ก็เลยกลายเป็น เป็นเดากันไปใหญ่ว่ามีผู้หญิงไปหาที่ที่เวียที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้
อ่า นั่นแหละมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นข่าวไงว่าเวีย move on เร็วอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆแล้วถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้นะผมผมก็รู้สึกว่าเอ่อ คือทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันมันดีอยู่แล้วอ่า ถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ย ขนาดนั้นคือผม move on ได้อยู่แล้วมันก็ทุกคนก็ต้อง move on เนาะ move on มันก็คือการที่แบบเราไม่ได้ยึดติดอยู่กับ เรื่องเดิมๆหรือว่าเราเดินต่อไม่ได้อะทุกคนก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องมีมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าอะเนาะใช่ครับ
ตอนนี้พร้อมใช่ไหมกับการ move on พร้อมไหม
โอ้ก็เรื่อยๆครับก็ค่อยๆดูไป
มีเข้ามาหรือยังคะ
มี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 
มีคนคุย
ในในใน ในวงการหรือนอกวงการ
ในวงการไม่มีหรอกครับ
เออ
ก็ก็มีคุยคุย
ก็มีคุยคุยนอกวงการเลย
จะเปิดใจเลยไหมคะเป็นการพูดคุย
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันครับ
ยังเห็นล่าสุดก็ยังเห็นพี่เวียไปยังกดไลค์น้องเบลล่าอยู่ตลอด
เออ
ยังก็ก็โอ้โฮก็
เลย
เราก็เราเราไม่ได้ทะเลาะไม่ได้แบบว่า เราก็ยัง คุยกันยังแบบว่าอะไรปกติ
ในฐานะพี่ของยายน้อง
ใช่ครับ
ในใน
เราก็เป็นพี่
แฟนคลับก็เห็นว่าเหมือนแบบพอไปกดไลค์ก็ยังแบบมีความหวังว่าอาจจะ
อยากขับ
จะ
แบบเป็นการ
แฟน
return
คืนดีกัน
แฟนๆยังมี
กัน
อะไรอย่างเงี้
อ๋อ
ลุ้นกันอะไร
ยค่ะ
ก็ก็เข้าใจครับว่าแบบว่าเอ่อคนที่
อย่างเงี้ย
support เราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแฟนๆก็คงรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่า ก็อยากให้ให้เนาะเราตัดสินใจกันแบบนี้ก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็ ให้กำลังใจพวกเราสองคนต่อไปในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอนาคตของแต่ละคนก็ยังไงก็ขอบคุณที่ support พวกเราครับ
ในการติดตามโซเชียลของน้องเบลล่าในมุมของพี่เวียเองแบบติดตามน้องยังไงบ้างคะก็ดูตลอดกดไลค์ตลอด
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับรูปไหนที่มันแบบเฮ้ยเจ๋งเราก็กดไลก์ปกติครับ
อ่า ความรู้สึกต่อต่อเบลล่าตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ปกติก็ปกติเราก็รู้สึกดีๆให้กันใช่ครับเพราะเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเนาะ เราก็คุยกันเป็นพี่น้องที่ดีกัน
ก็ยัง
ห่วงใยกันมีอะไรที่แบบชช่วยเหลือได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยช่วยเหลือเขา
ยังมีติดต่อกันอยู่
ยังมีทักคุยอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่บ้างไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเรื่องน้องหมานี่แหละครับ
อ่า
ที่ค่อนข้างแบบว่า จะต้องแบบส่งรูปไปให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเด็กๆก็เขาก็เลี้ยงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าแฟนๆก็มีลุ้นใช่ไหมพี่เวีย
พี่เวียมัน
โอ๊ย <chuckles> ผมว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตเถอะครับ
พี่เวียมันมันมีประเด็นประเด็นหนึ่งขอให้พี่เวียเคลียร์นิดนึงเรื่องที่เลิกกับน้องเพราะว่ามีประเด็นว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวเรื่องการแต่งงาน
อ๋อไม่เกี่ยวเลยครับไม่มีไม่มีเรื่องนี้ครับ
อย่างเรื่องนี้คือเรามองยังไงกันบ้างคะ
ก็คนคนก็คงมีแบบว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าอยากจะหาคำตอบใช่ไหมครับว่า มันเกิดมันเกิดเพราะอะไรก็ไม่ต้องไปหาหรอกครับมันเป็นเรื่องที่เราคุยกัน
ค่ะ
สองคนแล้วก็อ่าปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ตัดสินใจให้โอเคออกออกมาแบบนี้ซึ่ง อ่าทุกอย่างคือเป็นไปได้ด้วยดีแล้ว
ค่ะ
เอางี้เอาเอาเอางี้แล้วกันก็
โอเคนะคะ
ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่แบบว่าคอยให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนมาตลอด ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
Everything good?